ปุจฉาครับ
วิสัชนา
ผมขอไปเรื่องของเศรษฐกิจกันบ้างครับผมก็มีการแบบว่าตั้งคำถามเกี่ยวกับเศรษฐกิจมาบ้างครับ ล่าสุดเลยครับผมเห็นเขาเรื่องของแจกเงิน เขาเปลี่ยนเป็นเหมือนว่าอยากจะให้กลุ่มเปราะบางก่อนอะไรเงี้ยครับหลวงปู่มองว่ามันก็จะช่วยอะไรได้มากขึ้นไหมครับ กับเศรษฐกิจ
นี่ตอนลุงตู่แกอยู่แกก็คนละครึ่งอะนะ มันก็ได้ทุกกลุ่มทุกคนนะแล้วก็ใช้เงินก็ไม่ถึงเป็นแสนล้านด้วยนะ
ครับ
หมื่นของหมื่นล้านเองนะ แล้วก็เศรษฐกิจก็หมุนไปได้ง่ายๆนะ แต่ลุงตู่แกไม่ได้หาเสียงไง
ครับ
ไอ้คนละครึ่งเนี่ยคุณได้มาคนละครึ่ง พ่อค้าครึ่งหนึ่งคุณครึ่งหนึ่งเนี่ยแบ่งกันไปก็ทุกคนก็ค้าขายดี
อืม
ใครแค่ค้าค้าใครแค่ขายขาย ถ้าใช้นโยบายนี้ก็ไม่จำเป็นว่าต้องไปหักงบอุดหนุนการศึกษาการอาหารเด็ก
อ่า ครับ
มันก็ไม่ใช้เงินถึง 400,000 500,000 ล้าน แต่เขาไม่ทำไงเพราะมันไม่ได้คะแนนนิยม ถามฉันว่า ผลดีมันเกิดกับใคร มันก็เกิดกับพรรคการเมืองเจ้าของนโยบาย เกิดกับนักการเมืองแล้วประชาชนได้อะไร เงินก้อนนี้มันมาจากไหน มันมาจากงบประมาณหรือมาจากเงินกู้ถ้ามาจากงบประมาณแล้วไปเอามาจากไหนก็เอามาจากนี่ไงก็อย่างที่ฉันยกตัวอย่างให้ดูไงค่าอาหารกลางวันเด็กอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ยังอีกสารพัดเรื่องที่งบประมาณมันต้องอุดหนุนเต็มๆแต่ต้องไปตัดเอาตัดเอาตัดเอาแล้วก็ดึงมาและไอ้การบริการเหล่านั้นเป็นไง
ครับ ไปตัดมา
ไม่รู้ว่าสาธารณสุขโดนตัดด้วยหรือเปล่า
ครับ
ไอ้30 บาทรักษาทุกโรคอาจจะเหลือ15 บาทรักษาทุกโรคก็ได้ แล้วอะไรมันจะตามมาเพราะเงินแสนกว่าล้านนะที่เขามาแจกรุ่นแรกอ่ะ เพราะฉะนั้นถามว่าแล้วอย่างนี้มันจะถูกต้องตามกฎหมายไหมก็ไม่น่าจะถูกต้องถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่า เมื่อคุณไปตัดงบค่าอาหารเด็กเด็กไม่ได้ประโยชน์แต่คุณไปให้คนกลุ่มหนึ่งที่คุณได้ประโยชน์เต็มๆจากการให้นั้นก็ถือว่าผิดกฎหมาย
ครับ
อันนี้ฉันไม่ใช่ศาลนะแต่ให้ศาลตีความเองเดี๋ยวรวบรวมไว้คุณก็ช่วยฉันเก็บข้อมูลด้วยแล้วกันแล้วเซ็นชื่อกำกับมาด้วยนะจบ
ครับ <laughs> สาธุครับ